พ่อก็เคยทำแบบนั้นมาแล้วใช่ป่ะพ่อ
อืม
เคยไหม โอเค พ่อรถโตโยต้าพ่อเก่ายัง
ว้า
พ่อจะใกล้เอาไปขายหรือยังพ่อ เอาไปขายทำไม
ซื้อใหม่
ซื้อรถอีซูซูแน่แล้ว
อืม
อ๋อเมื่อกี้พ่อเห็นรูปเปล่าที่เราชอบน่ะ
อืมอืม
มันก็คือรถอีซูซูดีแม็กรุ่นใหม่
อืม
แต่พ่อชอบรุ่นเก่ามากใช่เปล่า
อืม
แต่เราก็ชอบรถอีซูซูคันใหม่ ที่ที่เป็นแบบแอป
อืม
มันก็เหมือนโตโยต้านั่นแหละครับ เฮ้ยเหนื่อยแล้วล่ะ
เนี่ย
อืม
นี่ค่ะ ตอนตอนแรกแก้เลย
สอนนะ
อืม
ไปหมดเลย
แล้วก็
อะไรอ้วน
กินชั่วโมงนึงเหรอ
เออห้องที่กินน้ำ
อ้วนยาแก้อะไร
ห้อยเกล
ฮะ
ห้อยเกล ไม่ถึงว่ากินอันนี้แล้วกินอันไหนอีก
หลังอาหารนะ ขวดขวดใหญ่อ่ะ
เอ้ย
แต่เราไว้สูดี
อยู่กับมันนกก็สิ
อีซูดีมาก
บอกมันเร็ว
เออใช่นะมันก็ดีกว่านะ ดีกว่าขับรถรุ่นเก่า
โอเคกูใช้คันนี้ดีนะ
คันเก่าเดิมเหรอ
เนี่ยโตโยต้าคัมรี่เนี่ย ใช่ป่ะใช่โตโยต้าคัมรี่ป่ะ
แต่ผมก็อยากเปลี่ยนรถนะเพราะว่าคันนี้มันช้าใช่เปล่า
มันเปลี่ยนพวกนี้เร็วแล้วปึ๊ดปึ๊ดเลย
ไม่เอา
ไม่เอาเขาไม่เอา
เอาคันที่ห้องอื่นมั่งกู
โอ้โหนี่ตู้แช่อะไรวะ ตู้แช่เนี่ย ไปหลังตู้กันไป ผีติดตู้ ใช่ป่ะ
นี่เนี่ยดู รุ่นใหม่ของโลก
ญี่ปุ่น
ดูนี่ก่อน
กูจะบีบคอหน้าแล้ว
เนี่ยดูดู
กูจะบีบคอหน้าแล้วอ้าวลงแล้วลงลงเลย
ดู
โอ้กูไม่ชอบเลยกูชอบนั้นกูชอบโดน
เราชอบรถคันนี้
อ่ะ กูชอบโดน เอากินให้หมดเลยเนี่ยสามกินหมดเลย ไม่อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อย
ดูดูเอารถคันนี้ก็พอแล้ว
โอเค
มันดีกว่า
เอาไปไปเลยไหม ไปไหม
แต่คุณก็จะขับรถของหลานด้วยใช่เปล่า
อืม
ก็อยากจะซื้อซื้อของหลานมั่งใช่เปล่า
อืม
เอารถคันเก่านั้นผมไม่ชอบเลยใช่เปล่า
อ่า กูไม่ชอบล้านเลยพูดมากอ่ะรำคาญมากเลย กูกูรำคาญล้านมากเลยรู้ป่ะ รู้ไหม
พอแล้ว
รู้ยัง รู้ไหม ครับผม
ปีสองพันยี่สิบนะ
ปีนี้สองพันเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ที่เป็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
พรุ่งนี้วันเกิดน้องเกล
โอ้ ก็ของพ่อราคาเท่าไหร่ล่ะ พ่อซื้อมาน่ะ
สามหมื่น
อือหือ ใครเป็นคนซื้อให้
ซื้อเองดีครับ
ก็เอาโดดีจไอสามหมื่นเลยแหละเหมือนของพ่อด้วย พวกเราก็ต้องเก็บตังค์ให้เยอะๆโอเคเปล่า
โอ้โห
เขาสั่งมาหรือหรือไปซื้อมาจากที่โรบินสันมา บอกสิ
อะไร